กราบสบายดีสวัสดีทุกคน มาพบกับสองบัวนี channel เนาะทุกคน ตอนนี้ชาวบัวกำลังเตรียมตัวสิ ไปรายงานตัวเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ว่าเป็นจั่งใดเนาะทุกคน กะก่อน ไปเนาะทุกคนก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามชาวบัวในเด้อและกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคน ชาวบัวตอนนี้กำลังเตรียมตัวไปเนาะ กำลัง สิออกรถเนาะทุกคน ถึงแล้ว น้องอิมเรียนตึกนี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงตมแล้วนะทุกคนหลังจากที่ หลังจากที่ไปส่งน้องไปโรงเรียนไปส่งลูกเจ้านายไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนก็ส่งเสร็จแล้วก็ ตรงมาตรงนี้เลยนะตมเนาะเราก็จะไปรายงานตัว เราจะยื่นเอกสารให้เขาเขียนก่อนนะทุกคนลูกจ้างเขาเขียนยี่สิบแล้วเราก็ จะไปยื่นตรงเคาน์เตอร์ตรงนู้นนะคะทุกคนตรงพนักงานให้เขา เอ่อทำการเนาะแล้วก็เราก็จะรอรับเดี๋ยวรอ ดูอีกทีเนาะ นี่นะคะทุกคน เราจะยื่นให้เขาเขียนตรงนี้ให้ก่อน เดี๋ยวเรารอเอาบัตรก่อนนะคะทุกคนนั่งรอ นี่นะคะทุกคนเราก็จะได้ใบสีเขียวๆนี่นะคะ ทุกคนแล้วก็บัตร ของเราเนาะเราจะเอาไปยื่นตรงเคาน์เตอร์ แล้วก็รอบัตรคิวนะคะ ให้เขาเรียกเราก็รับบัตรเมื่อรับบัตรแล้วก็กลับได้นะคะ ทุกคนอันนี้เดี๋ยว บันเอ่อใบสีเขียวๆนี่ทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดนะเพราะว่าเคยลืมครั้งหนึ่งแล้วมัน มัน ต้องเสียตังค์ห้าสิบบาทเลยนะคะทุกคนถ้าลืมห้ามลืมเด็ดขาดเนาะ แล้วก็บัตรสปอร์ตนี่สำคัญมากห้ามลืมแล้วก็บัตรทำงานเนาะ ห้ามลืมเราต้องเอามาตลอด โอเคไป ตอนนี้กำลังต่อคิวยื่นเอกสารอยู่นะคะทุกคน รอยื่นเอกสารอยู่ อ่านี่เกิดเจ็ดวันเสียตังค์
ฮัลโหลค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะเมื่อวานที่ระบบขัดข้องใช่ไหมคะ ค่ะมาได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะทุกคนเราก็จะได้ไปบัตรคิวนะบัตรคิวเราได้สิบเอ็ด อันนี้ก็คือ รับแจ้งอยู่ในราชอาณาจักรเกิน เก้าสิบวันกรณีแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลาวกัมพูชาเฉพาะรายงานตัวเก้าสิบวันนะคะทุกคน คิวรอเขาเรียกนะคะทุกคนเขาเรียกไปรับเอกสารรับบัตรเราคืนเนาะเราก็ได้บัตรเรากลับได้เลยนะทุกคนก็คือ จะนั่งรอ หาที่นั่งเราจะนั่ง หลบหลบคน <laughs> โอเคนะคะทุกคน สำคัญที่สุดนะทุกคนห้ามลืม บัตร บัตรสปอร์ต บัตรทำงาน แล้วก็เอกสารใบนัดสีเขียวๆนะทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดถ้าเรามาเนาะ ถ้าลืมใบสีเขียวๆใบที่เขานัดน่ะ เราจะเสียตังค์ห้าสิบบาท แต่ถ้าลืมบัตรสปอร์ต บัตรทำงานเนาะ เราลืมเราไม่ได้เอามาแบบเนี้ย จะเสีย เออไม่เสียแต่จะรายงานตัวไม่ได้นะทุกคนต้องกลับไปเอาใหม่ แล้วมารายงานอีกครั้งมันเสียเวลาเนาะเพราะว่าบัวเคยโดนเนาะทุกคนเคยโดนแบบนั้นอะว่าเออ มันไม่ได้ ต้องเอามาให้ครบเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา อันนี้คือมาเก้าสิบวันมารายงาน ครั้งหนึ่งเนาะทุกเก้าสิบวันจะมารายงานตัว บัตรทำงานเนาะก็คือบัวมีบัตรทำงานถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทุกคนไม่ได้แบบลักลอบมาทำงานหรืออะไร ก็คือทำบัตรมาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเนาะก็คือทำงานที่ประเทศไทย ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเนาะโอเคเดี๋ยวรอเรารอเอา รอ รอเอาบัตรเราเนาะตอนนี้รอเขาเรียกอีกสักพักเขาเรียกเราก็รอรับบัตรกลับบ้านได้เนาะโอเค ทุกคนก็ได้ครบหมดเรียบร้อย โอเคเนาะสรุปก็จะกลับแล้วเนาะทุกคน ก็คืออีกเก้าสิบวันเราก็จะมารายงานตัวอีกครั้งนะคะทุกคนจนกว่าบัตรมันจะหมดอายุเนาะบัตรทำงาน เอ็ม โอ ยู เนาะทุกคน โอเคบ๊ายบาย สวัสดี สบายดีทุกคน